ทักทายนะคะ วันนี้โอ้โหออเดอร์ของเรานะคะ ต้องบอกเลยว่า ปังทุกตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับปัญหาสายตานะคะ ก็คือตัวนี้ dcontact นะคะ จะช่วยในเรื่องแก้อาการสายตาพร่ามัว แสบเคืองคันตา น้ำตาไหล ต้อลม ต้อหิน ต้อกระจกวุ้นในตาเสื่อม จอประสาทตาเสื่อมนะคะ ตัว dcontact ตัวนี้ช่วยได้เป็นอย่างดี อันนี้ก็วันนี้ก็ออเดอร์ลูกค้าเยอะมากๆเลย และอีกตัวหนึ่งนะคะที่ เป็น สินค้าตอบรับกระแสดีมากๆเลย ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ ตัวนี้ดีบูนจะช่วยในเรื่องแก้การปวดข้อปวดเข่ากระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกกระดูกพรุนนะคะ ก็ตัวนี้สูตรเข้มข้นทานน้อยเห็นผลไวออเดอร์ก็ปังอีกเช่นเคยนะคะ และ สุดท้ายของเรานะคะ ผลิตภัณฑ์น้องใหม่มาแรงที่เปิดตลาดไปนะคะ ตัวนี้นะคะที่จะช่วยในเรื่องอาการแก้เวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากันไขมันในเลือดสูงความดันนะคะ โอ้โห แบบว่า ปล่อยคลิปไปลูกค้ารีวิวทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ออเดอร์ของเราเนี่ยปังมากๆเลยนะคะ เป็นสินค้าน้องใหม่มาแรงนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ไม่ว่าบุ๊กจะเปิดสินค้าตัวไหนไปนะคะ อาหารเสริมของทางบริษัท ดี Network ดีทุกตัว ต้องบอกว่าดีทุกตัว ใครมีอาการสายตานะคะ มีปัญหาสายตา มีปัญหาอาการเวียนหัววูบบ่อย หรือว่าปวดข้อปวดเข่ากระดูกทับเส้นนะคะ ติดต่อบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวขอตัวไปแพ็คสินค้าก่อนนะ ใกล้จะตัดรอบแล้วค่ะ